ครับพระรามเฮ้ยรอบนี้เราเจอพระรามว่ะทศกัณฐ์พระรามโอ้โห my god นะครับจังหวะนี้ได้มันนะทุกคนนะครับจังหวะนี้ได้คอนเทนต์แล้วนะครับโอ้โหพระรามพระรามอย่างนั้นเหรอโดนแหมมีพระรองมาด้วยนะครับครบตี้เลยนะครับบอกเลยว่าคอนเทนต์จัดนะครับสามสามนี่กดเจอกันยากนะครับทุกคนนะแต่ว่าเทปนี้มันเจอกันแล้วนะดูเกณฑ์ว่า กดพระรามกันเฮ้ยพระรามแบบนิดเดียวอะไอ้พระรองมันมารับพระรามอะโอ้โหเหมือนในนิยายเลยว่ะพระรองมาช่วยพระรามไอ้ฮาตาริมึงไปก่อนเลยมึงกับตัวดีเลยไอ้ฮาตารินะครับตรงนี้ไฟเลยไอ้พระรองมาดิไอ้พระรองมึงตีเข้ามาเทวทูตเด้งหนึ่งครั้งทุกคนเทวทูตเด้งอีกหนึ่งครั้งนะครับจังหวะนี้มาดิเด้งอีกไหมเด้งอีกไหมทุก อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์นะครับวันนี้ก็ อามีกิจนะครับอ่าเราเรามาลงกิจ สาม วี สาม กันนะครับตัวนี้ก็อ่ะลองใช้นะครับชุดเทวทูตนะครับอ่ะเต็มสูตรนะครับลองดูว่ามันจะช่วยเรา พี วี พี ได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับคนไหนที่กำลังเก็บนะครับอ่าเหล็กทูตอยู่ก็อ่ะจะได้นะครับมีกำลังใจเก็บเพิ่มนะครับอ่าลองดูนะ อ่ะจังหวะนี้ก็ไฟเลยทุกคน ตัวนี้ก็เน้นนะครับอ่าเดินมาดักระวังหลอดเหยียบนะโอ้โหโดนเยอะมากจังหวะนี้เรายืนหน้ารับ damage เต็มที่ครับจังหวะนี้มียาอยู่ข้างหน้านะครับไปเอายาก่อนทุกคนโอเคนะครับ ด้านหลังมียาอยู่อีกหนึ่งนะพยายามจำไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ดอดไปครับโอชิโอชิโอชินะครับมียาข้างหลังนะ ตัวนี้ตายเก็บยาครับ โอเคถ้าเพื่อนเล่นได้เนี่ยให้เพื่อนนะครับอ่าเล่นไปก่อนนะครับแล้วก็พยายามนะครับเก็บยาเก็บอ่าลบ buff นะครับอ่าศัตรูออกก่อนนะครับทำให้เขาตีเบาลงนะครับอ่าหรือว่าไม่มี buff นั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือมังกรตรงเนี้ยอ่าพยายามเก็บให้ได้ด้วยนะครับอ่ามันช่วยเราเยอะจัดๆเลยนะครับในการทำลายบ้านศัตรูเนาะ ส่วนนี้ถ้ามีโอกาสฟรีให้ฟรีไปนะครับ magic นะแรงนะครับอ่าตีแรงนะครับแต่ว่าบางจัดเลยนะ พยายามหานะครับระยะนะครับในการเล่นนะครับอย่าให้ไหนนะครับประชิดตัวเราได้นะครับ ถ้าไหนอ่าเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยพยายามอ่าใช้ skill ผลักออกไปนะครับอ่าสายฟ้าเรามีผลักนะ ถ้ากดหนึ่งครั้งเป็นการผลักไปข้างหน้าครับแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเป็นการกระชากกลับมาหาตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แนะนำให้กดสองครั้งมันจะกระชากศัตรูมาหาเรานะครับ ส่วนนี้ดอดได้นะสวยนะครับล้มโดนทศกัณฐ์เก็บไปให้มียาว่ะ พยายามนะครับกดหนึ่งครั้งให้เขาว่ากระเด็นออกไปจากเรานะครับแล้วก็อ่า buff นะครับอ่า buff ไอตัวเทวทูตนะครับหรือว่า buff โล่ของเรานั่นแหละนะครับอ่ามันสามารถนะครับช่วยนะครับเงาปีศาจเนี่ยมันมันทำให้เราแบบวิ่งเร็วได้เว้ยแล้วก็ล้างซีซีนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะพยายามจะเจาะเราอยู่นะเป้าหมายแม่งชัดเจนจัดเลยนะครับโดน combo ใส่หน้าไปดีโดนไปหลายหมื่นอยู่นะ ล่วงไปดีครับจังหวะนี้มีเอลนะครับอ่ะพยายามพยายามดอดก่อนดอด อ่าโอเคสวยนะครับ ตรงนี้นี้โอ้โหยอมแพ้ไปแล้วนะครับ อุตส่าห์จะไปแบบ เก็บ damage เก็บยาเก็บมังกรซะหน่อยนะครับ turn แรกก็นะครับชนะไปแบบไม่ยากนะครับ ในส่วนของ การลง สาม วี สาม นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูตาที่สองกันบ้างนะครับ จะเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้พี่เล่นให้ดูนะครับ ประมาณอ่าสามเกมนะครับ ในการลง สาม วี สาม ด้วยนะครับ ชุดนะครับอ่ะ พูดเต็มนะครับ ว่ามันจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยพี่ขอมาเก็บนะครับในส่วนของ combo ก่อนแล้วกันนะครับอ่ารอเวลาอ่า รอเวลาอ่า เอส ดี นะครับอ่า regen นะครับ จะได้มีเกาะนะครับ อย่างเต็มที่จะได้ไม่เป็นอ่าภาระเพื่อนๆนะครับ อ่าคนไหนที่นะชนะมานะครับเกาะ เอส ดี เนี่ยอาจจะไม่เต็มนะครับ ก็ลองใจเย็นๆสักนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อจะเป็นอ่าสิ่งที่ดีกับเรานะครับ แล้วก็จะได้นะครับ ไม่เป็นภาระเพื่อนเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวรอ เอส ดี นะครับใกล้เต็มแล้วก็เก็บ combo ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะได้ไป fight นะครับ อย่างเต็มรูปแบบนะครับ อ่าไปแบบเจอหน้าแล้วโบเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะตอนนี้ก็ combo เราเต็มแล้วเราเหลือแค่ เอส ดี ครับเดี๋ยวเรากดไปรอเลยแล้วกันนะครับ มันอาจจะอ่ะ regen เต็มพอดีอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะตาแรกก็ถือว่าชนะได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็สามวีสามเนี่ยมันใช้เพื่อนๆร่วมทีมนะครับ เป็นหลักด้วยนะครับ ถ้ามีความเข้าใจกันเนี่ยบอกเลยว่าชนะได้ไม่ยากเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันต้องดูฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ว่าระยะความตึงของเขาเนี่ยเออระดับไหนทุกคนนะเออถ้าแบบว่าเป็นงานจัดๆหรือว่า damage หนักแบบว่าเว่อร์ๆเออเราก็สู้ยากนะ แต่ถ้ามันแบบว่าพลังใกล้เคียงกับเราเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ทุกคนนะ ใช้ step ในการเล่นนะครับอ่าใช้ skill นะครับ เล่นเป็น manual ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเล่นเป็นแบบ auto นะครับ ก็พยายามกดจ่าย skill เอง อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่งแต่ว่า damage ต่อวิจะหายไปนะครับ เวลาเราเดินตีเนี่ย damage ต่อวิหายไปเนาะ อ่ะแล้วโล่เนี่ยพี่ว่าจะใส่ไปแต่ว่า damage combo พี่มันจะ regen ช้านะครับ แต่โล่สวยจัดเลยนะครับ เป็น orb นะครับ พลังชีวิตสูงสุดบวกสี่นะครับ ปกติแล้วจะเห็น orb ลดนะครับ แต่ว่าโล่พี่เป็น เอช พี นะครับ บอกเลยว่าฟาร์มมอนสบายนะครับ เออใส่โล่หลบ เอช พี อะไรประมาณเนี้ย มาแล้วครับ ตาที่สองนะครับ จังหวะนี้จะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็หวังหวังไว้ว่าอาจจะเชิงทรงทรงได้นะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าแรงค่อนข้างสูงแล้วก็มีนะครับ คนตึงๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปีก สองจุดห้า เนี่ยบอกเลยว่าทุกตัวนะครับ ที่ลงแรงนี้มาเลยนะครับ จังหวะนี้ดอน เอส ดี ไปครับตัวไหนที่อัพ เอส ดี มาเยอะๆนะอุ้ยหลอดถึงตัวเราล้างทีซีไปก่อนนั่นไงว่าแล้วจะเหยียบใช่ไหมล่ะเจ้าหลอด นะหลอดเนี่ยจุดเป้าหมายอุ้ยโอ้โหแรงจัดเลย พยายามจุกก่อนครับ มันแรงจัดเลยหลอดอะเวลามันจะเดินชิดตัวเรามันคือมันจะเหยียบไว้ทุกคนนะเก็บยาแล้วดอดก็ได้ครับ แล้วก็ warp กลับมา เล่นเป็นอ่ะ step ไปก่อนนะครับอ่ะ ลองดูนะว่ามันจะช่วยได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่มันอาจจะเจอ <laughs> เจอตึงไปหน่อยนะครับ ตานี้นะครับ บอกเลยว่าโดนหลอดแบบนี้นะครับ ไม่ดีแน่ๆนะครับโบหายไป อีกหนึ่งตัวโอ้โหรู้สึกว่าคนนี้หนึ่งหนาหนา <laughs> แข็งแข็งจัดเลยทุกคนมังกร โอเคได้มังกรแล้วโอ้โหเก็บยาไม่ทัน อ่ะโอเคยังสวยอยู่นะครับที่ตัดมังกรได้นะครับอย่างน้อยก็ อ่ะ มังกรก็ไปตีฝ่ายตรงข้ามแล้วกันนะครับไม่มาตีอ่าประตูฝั่งเรานะครับ โอเคเกิดมาจังหวะนี้ต้องรีบไปเติมเพื่อนแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่ตามมังกรไปนะครับจังหวะนี้ไม่ดีเลยนะ เพราะว่าเราได้มังกรเนี่ยเราจะต้องไปไปตีคนนะ คนที่กันบ้านเนี่ยเราต้องตีเขาฟรีแล้วโอ้โหใครวะ combo เอสทีเดียว เอส ดีหายเลยอ่ะโอ้โหเจ้าหลอดมันวิ่งจุดเป้าหมายล้างทีตีไม่ทันด้วยทุกคนโดนเหยียบแล้วจะโดนแล้วโดน slow โอ้ย low จัดเลยวะ ไม่ทันว่ะ หลอดแม่งเวอร์อะทุกคนนะ damage แบบแรงจ๋าเลยอะแล้วก็แบบอึดจัดนะครับไหนคุง <laughs> เป้าหมายนี้ก็ชัดเจนเกินเออไปทางอื่นก่อนก็ได้ จังหวะนี้เก็บเก็บเก็บดาบเออดาบนี้มาตีบ้านหน้าเว้ยจังหวะนี้โดนจู้ครับ warp กลับมาแล้วตีคนได้หนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้เทวทูตนะครับเด้งขึ้นมาแล้วนะครับคนไหนที่อยากทำเทวทูตจังหวะนี้คุณได้เห็นแล้วนะครับมันช่วยเราได้นะครับแต่ว่า ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคนเออมันช่วยเราได้จริงๆแต่ว่าโดน damage แบบนี้ก็ <laughs> วูบเหมือนกันนะครับตายกาตายคาเกาะหญ้า <laughs> โอเคนะครับแต่ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็น่าจะได้ยืนเล้าหลือกันอยู่อันนี้คือแบบตายคากอหญ้าเลยโดนสามหนึ่ง โอเคจังหวะนี้หลอดจะเหยียบหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ซีไปก่อนซีไปก่อนนะครับตามนะจังหวะนี้หลอดเสียจังหวะแล้วนะครับโอเคสวยได้หนึ่ง เก็บเกิดไปเลยครับอ่ะตัดเกิดนะครับเผื่อมีคนเก็บเกิดให้เพื่อนเขานะครับ จังหวะนี้หลอดสองตัวเราบอกว่าเราสู้ยากมากๆนะครับโอ้โหนิดเดียวทุกคนนะ ยาอยู่ข้างหลังเองอะอยากจะอยากไปเก็บยาก่อนอะ อ่ะหลอดลงสามวีสามเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเจ๋งนะแล้วมันมีทีซีช่วยกันนะครับแย่งมังกรง่ายด้วยนะครับไปยืนตรงมังกรเลยนะครับใครวิ่งมาก็เหยียบนะครับ แต่ถ้าเมจิกกดล้างซีซีทันก็ไม่โดนเหยียบนะครับแต่ว่าเขาโดนอ่าเดินคุมอ่ามังกรอยู่นะครับอาจจะแย่งไม่ทัน
อ่ะโอเคนี่ก็เป็นนะครับในส่วนของคลิปนะครับอ่ะที่พี่ได้ลองอ่ะ test มาให้ดูนะครับกับอ่าผมระเบิด skill นะครับอ่ะ
จังหวะนี้เก็บตัดทุกอย่างออกให้หมดก่อนครับนะเราจะเล่นแค่ไม่กี่ fight นะครับ
นี่ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ combo เห็นไหมทุกคนมันแรงมากเลยนะระเบิดปุ๊บแล้วตายเลยทุกคนนะ
อ่าโอเคนะครับจังหวะนี้เก็บ damage ไปเลยเรารู้แล้วว่ามังกรเนี่ยมันมาทางเราแล้วโอ้โหโดนหลอดเหยียบแรงมากทุกคนโอ้โหเกือบตาย
อ่ะตอนนี้ก็สับไปทางฟ้าครับตีไปตีไปเลี้ยง regen ให้มันเต็มครับอ่ะเลี้ยง combo combo ใกล้เต็มสับ
จากเต็มหลอดเหลือนิดเดียวเองอะ
อ่ะ combo เราใกล้เต็มสับทูตนะครับเป็นซาตาน
อ่าถ้ารู้ว่าโดนแบบนี้ก็พยายามนะครับไปกันมังกรก่อนดีกว่านะครับยืนอยู่ในบ้านเลยนะครับแล้วก็ตีมังกรฟรีไปก่อนนะครับ
อ่าสับซาตานระเบิดตู้มนะครับบอกเลยว่าร่วง อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับอัตราการแตกของ combo มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ถ้าออกมาตีข้างนอกเนี่ยเขาจะโจมตีคนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อปั๊มเวลนะครับไม่ใช่ปั๊มเวลดิปั๊ม
อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยในการอ่ะใช้งานนะครับในส่วนของคลิปเล็กๆนะครับตีไปตีไปตีไปอะไรประมาณนี้
kill นะครับเออ เพราะว่าเวลาเราอ่าจบสิบนาทีแล้วมันจะคำนวณนะครับยอด kill ว่า kill ฝั่งไหนเนี่ยเยอะกว่านะครับ
เออพอมันจะเต็มก็สับอ่าพูดอะไรประมาณนี้มันก็จะระเบิดออกนะครับได้แรงยิ่งขึ้นเนาะ
ถ้า kill เราน้อยกว่าเนี่ยบอกเลยว่าจบกันนะครับต่อให้บ้านไม่แตกบ้านเราเยอะ
อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างในการเนี่ยใช้คลิปต่างๆเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีนะครับอ่า
บ้านเราสวยกว่าบ้านศัตรูเนี่ยแย่กว่าก็คือว่า
สาระแต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่า
นับ kill เหมือนเดิมนะ
ได้ประโยชน์จากผมไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะ
แต่ว่าภาคคลาสสิกเนี่ยรู้สึกว่าจะอัพเออจะนับบ้านนะครับจะว่าไม่ได้เกี่ยวกับอ่า
ขอให้ไปประยุกต์ใช้นะครับลองไปอัพกันดูครับยิ่งอัพยิ่งเก่งแน่นอนนะครับในส่วนของหมาเนาะระเบิดแรงๆนะครับสะใจเราแน่นอนนะครับ
kill นะครับ แต่ภาพของ Ascension เนี่ยมันนับ kill เป็นหลักนะครับจังหวะนี้มันวิ่งตามมาแล้วทุกคนนะครับมันเหยียบผิดไปแล้วหนึ่งทีโอ้โหจังหวะนี้ไม่มี
และสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
warp หนีไปไหนด้วยนะครับตรงนี้จนมุมครับไนท์ด้วยโอ้โหสองทางนะครับโดนล้อมมุมเมืองแล้วทุกคนนะจังหวะนี้แบบโอ้โห ต้องมอบแล้วแหละเออ มันทำอะไรไม่ได้ถ้ามี แหวนประดับ warp นั้นจะสวยมากเลยเดี๋ยว warp รออีกหนึ่งหนึ่งจังหวะจังหวะนี้ตีฟรีไปครับตีฟรีไปฟรีไปอ่าเหลือสามสิบเปอร์แล้วนะครับ จังหวะนี้เหมือนเขาจะคุมมังกรอยู่โซนกลางนะครับโอ้โหโดนแรงมากหลอดสองตัวทุกคนเราโดน damage เยอะจัดๆเลย ลองโยกไปฝั่งอื่นดูนะครับว่ามียาหรือเปล่า ตัวนี้มีเกิดเก็บทิ้งไปเลยนะครับเผื่อมีเพื่อนเราตายก็จะได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้ศัตรูเนี่ยเก็บเกิดให้เพื่อนด้วยนะครับ ช่วงนี้เราเป็นฝ่ายนะครับตั้งรับและนะครับเราเป็นรองมากๆนะครับจังหวะนี้โอ้โหโดน damage โอ้โห เหนียวจัดเลย ลองไปเล่นฝั่งนู้นดิมียาเกิดหรือยังนะครับ ไม่มียาเกิดด้วยนะครับตัดเกิดทิ้งไปเลยโอ้โหไม่ทันนิดเดียว เกมนี้ดูทรงถ้าจะไม่ดีแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยถอดใจไปแล้วนะครับถึงสองรอบแล้วกดยอมแพ้ไป ไปนี้น่าจะไม่โอเคแล้วนะครับเกมนี้ อ่ะแล้วก็เทวทูตเด้งให้เราเห็นเนี่ยหนึ่งรอบอยู่เลยใช่ไหมทุกคนนะคืออัตราการติดเนี่ยมันอยู่แค่อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับในการติดซึ่งน้อยมากๆเลยนะครับ และมันต้องลุ้นด้วยว่าเออจังหวะไหนเนี่ยมันจะติดนะครับ คือเราใช้ไปเราตีศัตรูไปเนี่ยเรายังต้องลุ้นด้วยนะครับว่าจะติดไหมนะครับ โอเคแพ้แล้วนะครับเพื่อนเรายอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับอ่ะเดี๋ยวเรามา อ่ะ รอบต่อไปนะครับเป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับตาที่สามจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ได้เห็นเทวทูตนะครับติดไปแล้วเนาะหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งอัตราการติดมันน้อยมากนะครับแล้วก็ cooldown มันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับยี่สิบวิซึ่งมี bug อยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบวิของ อ่า เอ็ม ยู เนี่ยมันบอกว่าเงื่อนไขเนี่ยคือสองนาทีนะครับจะทำการ อ่ะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะ regen เลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับเท่าที่ผมเล่นมาแล้วก็หลายๆคนนะครับที่มีอ่าทูตเต็มนะครับ เขาบอกว่านะครับบางทีแบบมันเด้งติดต่อกันสองรอบสามรอบก็มีนะซึ่งผมก็งงจนผมแบบมาเจอกับตัวเองว่าพี่ เกมมันเขียนไม่ละเอียดหรือเปล่าว่าทำไมมันบอกว่า cooldown เนี่ยอยู่ที่ อ่าสองนาทีนะครับแต่ว่ามันสามารถเด้งติดต่อกันได้นะครับโดยไม่นับ cooldown เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมีโอกาสได้เห็นใหม่นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันใน turn หน้านะครับว่าจะได้เห็นกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนที่ลงสามที่สามไม่ได้อัดนะครับไว้เนาะมันก็มีให้เห็นนะครับเด้งติดต่อกันสองรอบสามรอบซึ่งเป็นอะไรที่ตึงมากนะครับในช่วงเกมนั้นนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเสียเวลากับผมค่อนข้างเยอะ มาทุกคนเกมที่สามกันนะครับมารอลุ้นนะครับว่าพี่จะชนะหรือเปล่านะครับ ตาที่สองเพื่อนถอดใจกันไปก่อนนะครับแต่ว่าเกมรูปเกมก็ไม่สวยแล้วแหละนะครับเพราะว่ากำลังใจเสียแล้วก็ อาหลอดสองตัวนั้นแบบตึงมากเลย อ่าตอนนี้มีเอลนะครับ buff ให้เราค่อนข้างดีนะครับ damage พี่กับ หกพัน เลยนะ ห้าพันเก้าร้อย นะครับจังหวะนี้ฟรีไปโอ้โหแตกโคตรเร็วนะครับ damage โคตรหนักนะครับ ตีฟรีไปครับพระรามเฮ้ยรอบนี้เราเจอพระรามว่ะทศกัณฐ์พระรามโอ้โห my god นะครับจังหวะนี้ได้มันนะทุกคนนะครับจังหวะนี้ได้ content แล้วนะครับโอ้โหพระรามพระรามอย่างนั้นเหรอโดน combo ใส่หน้าไปดีนะครับโดนทศกัณฐ์เก็บนะครับข้อหาแย่งนางสีดานะครับโอ้โหโดนฮาตาลิ ฮาตาลิก็แรงเกินนะครับประหยัดไฟเบอร์ห้าปะเนี่ยเออ <laughs> ไป ตอนนี้ก็ตายเฮ้ยมังกรมาแล้วห้าสิบเจ็ดแล้วว่ะต้องคุมมังกรให้ได้ต้องคุมมังกรให้ได้ทุกคนเหยียบมังกรสวยจังหวะนี้ยอมตายอยู่ตรงกลางได้นะถอยออกมาหนึ่งเก้า <laughs> ไม่ตายด้วยนะครับปกตินี่ผมแย่งมังกรแล้วโดนจุกตายตลอดเลย จังหวะนี้ถ้ามีเอล buff ให้เรานี่สวยมากครับพร้อมกับ buff damage ที่เราเก็บมาด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะครับทุกคนนะ มาตอนนี้ buff หายไปวะ buff สี่พันเจ็ดโอเคพอได้เล่นอยู่นะพอได้เล่นอยู่ครับ พอได้เล่นอยู่ครับนะ พอได้เล่นอยู่ครับระวังอ่าพุ่มด้านซ้ายนะครับจะมีคน warp มาหรือเปล่าแต่ว่าเวลาการมังกรปกติแล้วมันจะไม่ออกมานะครับอืมนอกจากมันจะตีใกล้เท่านั้นนะครับแต่พอตีไกลเนี่ยเคลียร์มังกรข้างในนะครับดีกว่านะไม่เสีย เอช พี ด้วยนะครับ โอเคนะครับจังหวะนี้ออกมาไฟโดนอีกแล้วนะครับโอ้โหโดนพระรามเกือบตายนะครับจังหวะนี้พระรามโดนทศกัณฐ์ตบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้อหาแย่งนางสีดานะฮะ จังหวะนี้มียานะครับโอเคเลยนะครับสดชื่นนะครับจังหวะนี้ไปเดี๋ยวเราเก็บนะครับ object ให้หมดเลยนะครับเก็บ buff เก็บอะไรให้หมดเลย เราจะได้แบบตีแบบเต็มที่นะครับบอกเลยว่ามีเกราะด้วยมี damage ด้วยนะครับมี buff ให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าแรงจัดๆเลยนะครับ ไปจังหวะนี้โดน เอส ดี หายไปดีนะครับไนท์คุงนะครับ เจ้าฮาตาริป่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิไหนมันชื่ออะไรวะคุณพระรองป่ะเฮ้ยนี่ไงไหนพระรองเหลือ cooldown หกวิห้าวิเนี่ยตีไปดีตายไปดี นะครับโอ้โหรอบนี้มีพระรามพระรองเลยว่าพระเจ้านะครับมาคู่เพื่อที่จะล้มยักษ์ทศกัณฐ์หรือวะ <laughs> โอ้โหแต่ว่าทีมพี่มัน work นะน้องเออ มีเอล buff แบบนี้บอกเลยว่าสดชื่นนะครับขอบคุณครับนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับรอบนี้นะครับในการ buff ในรอบแรก buff มา ห้าพันเก้าร้อย กับ หกพัน เนี่ยบอกเลยว่าตีหน้าสั่นหมดอ่ะ มาทุกคนไปต่อกันเลยนะครับอุ้ยโดนฮาตาริพัดลมแรงจัด <laughs> โอ้ยดีนะดีนะได้มาหนึ่งตัวเว้ย ดีนะ combo แม่งแตกพอดีเราได้มาหนึ่งตัวเฮ้ยเก็บเก็บดาบก่อน เอาเกาะด้วยนะครับเอาทุกอย่างนะผมอะ <laughs> ทั้งดาบทั้งเกาะมาทุกคนพร้อมแล้ว มีดาบมีเกาะแล้วนะครับมังกรเกิดนะครับตัดมังกรก่อน มาได้มังกรแล้วจังหวะนี้เรา fight รัวๆเลยทุกคนนะหลังจากที่เราได้มังกรแล้วเราก็จะตีคนนะครับเอา kill นะครับเพื่อที่จะการันตีชัยนะครับ เอาดีนะครับล้มไปหนึ่งนะครับจังหวะนี้ฮาตาริคุงฮาตาริคุงโอ้โห ล้มฮาตาริได้โดนพระละพระรามเก็บไปต่อพระเจ้านะครับ พระรามบอกไอ้ทศมึงจะเอาสีดากูไปไหนวะ <laughs> มาจังหวะนี้ก็มาดูนะครับทศกัณฐ์กับพระรามนะใครจะชนะนะครับแหมมีพระรองมาด้วยนะครับครบตี้เลยนะครับบอกเลยว่าคอนเทนต์จัดนะครับสามสามนี่กดเจอกันยากนะครับทุกคนนะแต่ว่าเทปนี้มันเจอกันแล้วนะครับถอยตีถอยตีไอ้พระรองไอ้พระรองมันจะชิดตัวเราทุกคนนะ พยายามใช้ step นะครับเดินถอยเดินถอยก็ได้ถ้าเจอไหนอ่ะถ้าประชิดจริงๆก็กดโล่วิ่งหนีเลยแล้วก็ผลักออกก็ได้ไม่ยิงไงพระรองโดนทศกัณฐ์คิวไปดีนะครับโอ้โหโดนฮาตาริอีกแล้วนะครับ ผมนี่เป็นอะไรกับฮาตาริวะคือชนะพระรามพระรองเว้ยแต่ว่าแพ้ฮาตาริ โอ้ยเครื่องร้อนปะเนี่ยจะต้องเอาลมเบอร์ห้ามาเปิดปะต้องเปิดฮาตาลิประหยัดไฟปะ มานะครับจังหวะนี้เจ้าเอลอย่ายืนนิ่งดิพี่ใจไม่ดี <laughs> อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งโอเคมา กดพลังกันเฮ้ยพลังแบบนิดเดียวอะไอ้พระรองมันมารับพระรามมาโอ้โหเหมือนในนิยายเลยว่ะพระรองมาช่วยพระรามไอ้ฮาตาลิมึงไปก่อนเลยมึงกับตัวดีเลยไอ้ฮาตาลิพระรองล้มไม่ดี โอ้โหพระรามเจ็บแล้วพระรองวิ่งมารับมาทุกคนนะแม่งเหมือนหนังกับวรรณคดีอะทุกคนนะ เออพระเจ้าเลยครับพี่ก็เล่นเป๊ะเกินนะครับ คืออ่าพระรามวิ่งหนีพระรองวิ่งมาช่วยนะครับโอ้โหนะครับถ้ามีพลังอีกตัวมึงมาเนี่ยครบตี้นะนี่ไงนี่ไงนี่ไงนะครับล้มไปดีครับหนึ่งเปอร์นะครับจังหวะนี้ นะครับคิวทศกัณฐ์นี่ขึ้นแบบรัวๆเลยนะ นะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนวรรณคดีหรือเปล่าทุกคนนะคือแรกๆเนี่ยตัวโกงมันชอบแบบชนะใช่ไหมแล้วพอหลังๆมาตัวโกงไม่เริ่มแพ้แล้ว <laughs> ในนิยายไม่ชอบเป็นแบบนี้เว้ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะโดนตีตื้นกลับมาก็ไม่แน่ใจนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระรองมันดักบอกวะ เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ระวังนะพุ่มนี้ผมอาจจะโดนพระรองตุ๋ยก็ได้ จังหวะนี้ผมก็ใส่แค่พระรามนี่แหละครับพระรามเอาพระรามให้ล่วงนะครับอุ้ยโดนใครวะเนี่ยฮาตาลิอีกแล้วนะครับ โอ้โหเจ้าฮาตาลิตบผมกี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ไอ้ฮาตาลินะครับ ผมไม่แพ้ฮาตาลินะครับ เออแต่ว่าชนะในเรื่องนะครับชชนะพระรามพระรอง แต่แม่งแพ้ฮาตาลินะครับถ้ามึงมาแบบ โอ้เครือข่ายพัดลมมานี่กูแพ้ยับเลยเนี่ย <laughs> โอ้พระเจ้าเอาปะฮาตาลินะครับ ตบผมยับ <laughs> ยับเยินเลยทุกคนนะ ไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเก็บดาบก่อนนะครับเพื่อเสริม damage นะครับเก็บ buff ก่อน พี่จังหวะนี้ได้เปรียบนะจังหวะนี้ส่งมาแล้วส่งมาไอ้พระรองมานี่ดีพระรองนะครับถอยตีถอยตีถอยตีนะครับถอยตีเอาดิพระรองไม่ถึงตัวโอ้โหโดนพระรองเสียบจนได้นะครับ โอ้โหมีเข้าหลังด้วยนะครับไอ้พระรามนะครับ พระรามเดินหน้าพระรองดันเรามานะครับแล้วก็ฮาตาลิแม่งประกบด้านขวาเล่นกันโคตรเป๊ะนะครับสำหรับทีมนี้ อ่ะผมคิวไปนะครับสิบสามตัวแล้วนะครับแล้วก็ตายไปหกตัวนะครับ ฝั่งนั้นก็คิวได้นะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ว่าเราสังหารไปเยอะแล้วนะครับ ไปเราจะสังหารได้สักกี่ตัวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจะครบยี่ถึงยี่สิบตัวปะไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอตีไปเรื่อยอุ้ยอุ้ย ระวังฮาตาลิไอตัวดีเนี่ยเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเอามันก่อนนะครับ ทุกอย่างก็จะง่ายถ้าฮาตาลิไปแล้วนะครับเพราะว่าผมแพ้ฮาตาลินะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแม่งโดนฮาตาลิตบตลอดเลย อ่ะหลังจากฮาตาลิตายไปแล้วน่าจะสบายขึ้นนะครับนี่ไงพระรองนะครับรักพระรามนักใช่ไหมนะครับเอาไปดีนะครับเอาไปดีนะครับ เอาไปดีนะครับคอมโบนะครับโดนทศกัณฐ์คิวไปอีกแล้วนะครับจังหวะนี้มังกรใกล้เกิดแล้วนะเหลืออีกแค่ไม่กี่วิเองนะครับวันนี้ก็ยืนคุมมังกรก่อนก็ได้นะครับเพื่อชัวร์ๆนะ ให้มังกรมันออกไปก่อนนะครับเราจะได้ตีคนแบบเต็มรูปแบบนะครับจะได้ไม่ต้องพะวงนะครับในเรื่องของมังกรด้วย โอ้โหมันดักพุ่มนี้ว่าจังหวะนี้ซวยหมาที่ชิบหายทุกคนนะโอ้โหหนีไม่ได้ด้วยโดนเจ้าเก่าด้วยนะครับลูกค้าประจำนะครับฮาตาลิ โดนฮัตตาลีตกไปอีกแล้วทุกคนนะ เออว่ะอะไรวะชนะพระรามกับพระรองแบบชิวๆเลยนะแต่แม่งโดนฮัตตาลีแม่งดัก หลายรอบแล้วถ้านับมาเนี่ยน่าจะประมาณสี่ห้ารอบแล้วมั้งเนี่ยโดนฮัตตาลีตก มาจังหวะนี้ก็คิวน่าเยอะละสิบห้าตัวเลยครับแล้วก็ตายไปเจ็ดตัวนะครับพระรองคิวไปสองนะครับตายสิบนะครับ อ่าพระรามนี่น่าจะคิวไปสองตัวนะครับเอออาจจะไม่ได้ตึงนะครับแต่ฮัตตาลีนี่น่าจะเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ยเออ เฮ้ยเฮ้ยมีคนดอดมาว่ะฮัตตาลีป่าวะโอ้โหสามตัวพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับจังหวะนี้ยืนแล้วหนีไม่ได้แล้วทุกคนนี่เทวทูตเด้งหนึ่งครั้งนะครับได้เห็นกันแล้วนะครับได้เห็นกันแล้วนะครับโอ้โห ยังล่วงอยู่นะครับถ้า combo เต็มนี่บอกเลยว่าน่าจะได้สักหนึ่งตัวนะ เพราะว่า combo นี่ up damage เหนือมาอยู่นะครับ combo เหนือแล้วเพราะว่ามันระเบิดแรงนะ ถ้าเต็มหลอดได้นี่น่าจะร่วงนะครับพระรองนะ นี่ไงพระรามโดนไปดีนะครับ พระรามร่วงไปแล้วนะครับแล้วก็พระรองนี่น่าจะ low นะครับแต่ว่าไอ้ฮัตตาริมันอ้อมไปนู้นแล้วเว้ยไอ้ฮัตตาริมันถือเคียวอ่ะ ไอ้ตัวแบบตัวแบกฝั่งนู้นเลยอ่ะฮัตตาริอะผมแพ้ฮัตตาริอ่ะ ถ้าวับไปฝั่งนู้นไม่โดนฮัตตาริแน่เลยเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ก่อน มาจังหวะฟรีมีดาบมีดาบมีดาบนี่หนึ่งหนึ่งทีตายเลย โดนล้าไปดีนะครับเฮ้ยจังหวะนี้ไอ้มาแล้วนะครับไอ้พระรองไอ้พระรองหนีไม่ได้ด้วยโอ้โหจังหวะนี้โดน เหลือสามสิบวิมังกรเกิดนะครับทุกคนนะน่าจะทันอยู่นะ สามสิบห้าและนะครับนี่สิบแปดต้องบอกเพื่อนให้ตัดมังกรนะครับไม่อย่างนั้นจะซวยเอานะครับ อ่าพยายามนะครับส่งซิกให้เพื่อนๆได้เล่นด้วยนะครับอ่ามันสำคัญมากๆตอนในการอ่าตัด wave ต่างๆนะครับตัดมังกรนะครับ ทำให้เพื่อนเนี่ยเฮ้ยรู้นะครับว่าต้องตัดมังกรนะครับตอนนี้ก็โอ้โหฮาตาริไปสิบตัวแล้วนะครับผมได้สิบหกตัวนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าจะชนะกันโอ้โหฮาตาริรู้ว่าพี่แพ้น้องเนี่ยดักใหญ่เลยนะ เอาที่ไอ้พระรามโอ้โหมันได้มังกรมาซวยหมาทุกคน ชิบหายแล้วนะครับจังหวะนี้งานงอกนะครับเหลือเก้านาทีแล้วนะครับแต่ว่าต้องนับคิวดูด้วยว่าคิวชนะไหม ถ้าคิวชนะเนี่ยเราก็ชนะนะครับถ้ากันบ้านได้ถ้ามังกรเข้าแล้วไม่มีคนกันเขาตีบ้านแตกเราก็แพ้นะครับ ถ้าคำนวณดูแล้วนะครับฝั่งนู้นน่าจะได้ โอ้โหประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองปะประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละนะครับแต่ฝั่งเรานี่น่าจะเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะชนะอยู่นะ นี่ไงทศกัณฐ์ได้อีกหนึ่งคิวนะครับ น่าจะโอเคอยู่แหละได้คิวมาเพิ่มนะครับตรงนี้ได้ตีคนเลยครับปล่อยมังกรไปเลยเราเอาคิวเพื่อการันตีชัยเราแล้วจังหวะนี้ทศกัณฐ์เก็บอีกแล้วนะครับ มาจังหวะนี้เหลืออีกแค่สิบห้าวินาทีนะครับตรงนี้ไฟเลยไอ้พระรองมาดิไอ้พระรองตีเข้ามาเทวทูตเด้งหนึ่งครั้งทุกคนเทวทูตเด้งอีกหนึ่งครั้งนะครับจังหวะนี้มาดิเด้งอีกไหมเด้งอีกไหมทุกคนเด้งสองรอบติดโอ้โห โลจัดนะครับพระรองนะดีนะ combo แตกให้เพื่อนด้วยนะครับโอเคก็จบที่สิบเก้า kill นะครับในเกมนี้นะครับค่อนข้างมันเลยนะครับฮัตตาริจบที่สิบเอ็ด kill นะครับบอกเลยว่าตัวแบกคนละฝั่งนี้แบบว่าหนึ่งตึงจัดๆเลยนะครับจังหวะนี้ก็มันดีนะครับเกมนี้นะครับต่อให้แพ้นี่ก็คือว่าสนุกเลยครับเกมนี้นะครับอ่ะก็จบแล้วเนาะก็สนุกมากเลยครับอ่าพระลักษณ์นะครับเออพระลักษณ์พระรองพระรามเนี่ยเออไอ้พระรองพระรามเนี่ยเออแล้วก็ฮัตตารินะครับแล้วก็ทีมผมนะครับถ้าได้ดูคลิปก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย